قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธาพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับบางครอบครัวมากมายเหลือเกินที่ดำเนินชีวิตในดุนยากับลูกกับภรรยากับหลานในบ้านไม่มีอิสลามเลย พ่อแม่ ไม่เคยละหมาดให้ลูกได้เห็น นะสำหรับสามีก็ต้องละหมาดที่มัสยิดส่วนภรรยาก็ละหมาดที่บ้านเป็นสิ่งที่ประเสริฐ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับฮุซัยฟะห์บินยามาน ก็ถามรอซูลถึงเรื่อง ความชั่วร้าย เพราะท่านฮุซัยฟะห์เนี่ยได้ประสบกับยุคยาฮิลียะห์มาแล้ว หลังจากนั้นนบีก็อิสลามมาให้ท่านก็ขอรับอิสลาม แล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าหลังจากนบีได้อิสลามมาให้แล้วจะประสบกับยุคยาฮิลียะห์กับความชั่วหรือไม่ ท่านนบีบอกนาอัมประสบ นะแต่แท้จริงความชั่วนั้นมันยังคอยท่าอยู่กับความดีที่เป็นอิสลาม คอยท่าเพื่อจะทำลายนะครับแล้วก็ให้คนนั้นตกเป็นเหยื่อ ของศาสนาอื่น ฉะนั้น วะลาตะซาลุมะอาริกะ พี่น้องครับ สมรภูมิเนี่ย ยังคงอยู่ สงครามก็ยังมีอยู่ ไบนะฮุมาอะดาอิรตัน มันในระหว่างทั้งสองนี่มันยังวนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้แหละ ลาตะตะวักกะฟุฮัตตาตะกูมุสะอะ จะไม่หยุดยั้ง กลุ่มชนที่จ้องที่จะทำลายอิสลามเนี่ยจะไม่หยุดยั้งจนกว่าถึงวันกิยามะฮ์ นะครับ วะลายันตะซิรุสซัรรุอิลลาอิซาวะฮะนะอะลุลคอย ความชั่ว มันก็จะชนะเราไม่สิ้นเชิง นอกเสียจากว่า ความดีหรือคนดีๆทั้งหลายนั้นก็อ่อนแอลง ก็หมายความว่า ไม่ทำหน้าที่เอาง่ายๆในชุมชนในหมู่เก็บในมัสยิด บางครั้งเนี่ยครับพี่น้อง ผมได้ยินเขาคุยกันเนี่ยผมก็ขนลุก มัสยิดหลังหนึ่งกำลังเลือกตั้งอิหม่าม ลงสมัครกัน 3-4 คน เพื่ออยากจะได้ตำแหน่งอันนี้แต่นบีได้บอกเอาไว้นะ สุนัขจิ้งจอกที่หิวโซ และถูกปล่อยไปในฝูงแกะ มันยังสร้างความเสื่อมเสียน้อยกว่าคนที่หวังอำนาจและหวังตำแหน่งในดุนยา พี่น้องครับ ในเรื่องของการเลือกอิหม่ามเนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกมาแล้ว แต่คนที่เสนอตัวไปอยากจะเป็นอิหม่ามนะ เมื่อได้รับการแต่งตั้งแล้วเนี่ย ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างอันแรกเลย กุรอานได้บอกเอาไว้ เรียกใครครับเรียกคนอีมานแล้ว ยาอัยยูฮัลลาซีนาอามานูโอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลาย กูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ จงรักษาตัวของเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้พ้นนรก นี่คือหลักใหญ่ครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย รักษาตัวของเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้พ้นนรก ทุกวันนี้ เราให้การเอาใจใส่ดูแลตัวเองและก็ลูกหลานในครอบครัวเราหรือไม่ ดูแลคืออะไร ง่ายๆในบ้านให้เอาอิสลามไปเป็นกฎในการดำเนินชีวิต เมื่อเราปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฟรดูแล้วด้วยหัวใจบริสุทธิ์เนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้ที่คนปฏิบัติฟัรดูด้วยใจบริสุทธิ์และจะไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนัต ใช่ไหมครับพี่น้อง เขาก็จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนัตติดตามมาด้วย นะ เพราะอะไรฟัดดูตัวนั้นแหละครับมันจะดึงมันจะลากเราให้กิยามุลเลนมันจะลากเราให้ละหมาดดูฮามันจะลากเราให้ละหมาดสุนัตนาวาฟิลหลังจากละหมาดฟัดดูก่อนหรือหลัง เพราะฉะนั้น อินนัลลอฮะตะอาลากอน แท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวเอาไว้ว่า มัน อาดาลีวาลียันฟะกอดอาซันตุฮูบิลฮัรบิ ใครที่เป็นศัตรูกับ บุคคลที่อัลลอฮ์รัก แน่นอนฉันจะประกาศสงครามกับเขา พี่น้องครับ ถ้าอ่านแล้วไม่พิจารณาและไม่ตรึกตรองนะมันจะมีผลอะไรไหมไม่มีผลหรอกครับ ก็ใครที่เป็นศัตรูกับคนที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ก็จะประกาศสงครามก็ได้แค่นั้นแต่ถ้าพิจารณาและก็ตรึกตรองล่ะ ผมคิดไกลครับ บุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้รับกับความร่ำรวย แต่เขาใช้เงินทองอันนั้นผิดประเภท ยังไงล่ะครับไปสนับสนุนครูบาอาจารย์ที่สอนสวนทางกับอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้อง ถามว่าทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้เรามาน่ะของเราหรือว่าของอัลลอฮ์หรืออัลลอฮ์ให้เรามาแล้วให้เรามาเลยแกจะไปปูยี่ปูยำจะไปยังไงก็ช่างเชิญไม่สอบสวนเปล่าครับพี่น้อง ฟังอัลกุรอานสิ วะอาตูฮุมมิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุม อัลลอฮ์บอกอย่างไง จงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ได้นำมาให้กับท่านน่ะ ให้กับพวกเขาเหล่านั้นไปใครล่ะครับคนที่มีสิทธิ์8จำพวกในอัลกุรอานเราเคยหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเขาไหมแต่ไม่ เราสนับสนุนครูบาอาจารย์ที่สอนสวนทางกับอัลลอฮ์และรอซูลนั่นท่านใช้เงินของท่านผิดประเภทแล้วท่านจะต้องถูกสอบถามไหมถูกครับ วะลาตุสอาลุนนะเยามาอิซินอานินนาอิมพวกท่านทั้งหลายจะต้องถูกสอบถามถึงเนียมัตที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเจ้า อัลลอฮ์พูดไว้เนี่ยกว้างไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะเงินอย่างเดียวเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ให้เจ้ามาลูกเนี่ย เป็นริสกีก้อนใหญ่ไหม ฮะ ลูกหลานเราเนี่ยเป็นริสกีก้อนใหญ่ไหม ใหญ่กว่าทรัพย์ไหม ถ้าอัลลอฮ์ให้เรามีความร่ำรวยไม่เคยคิดในการที่จะส่งลูกเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลาม ท่านเจอแน่ในวันที่เยามาลายัมฟะอุมาลุนวะลาบานูนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกอนบินซาลีมวันที่ทรัพย์สมบัติเงินทองลูกหลานไม่มีประโยชน์สำหรับท่านนอกเสียจากหัวใจของท่านกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ เพราะนั้นผมสงสารไง คนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขาได้รับกับความร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกอง อัลลอฮ์สอบท่านนะครับ อัลลอฮ์สอบท่าน สอบว่าในความร่ำรวยเนี่ยท่านจะใช้ริซกีของอัลลอฮ์ไปในทางไหน เมื่อรู้ว่าอัลลอฮ์สอบเนี่ยท่านดีใจกับความร่ำรวยนะดีใจยังไง พี่น้องทบทวนแล้วก็พิจารณาให้ดีทั้งหมดที่อัลลอฮ์ให้มาน่ะนะครับพี่น้องเป็นของอัลลอฮ์ทั้งนั้นให้เราดูแลว่าการใช้จ่ายจะใช้จ่ายยังไง ฉะนั้น หะดีษที่นบีบอกว่าอาหรับ ไม่ได้ประเสริฐกว่าอายัม อายัมไม่ได้ประเสริฐกว่าอาหรับ ขาวไม่ประเสริฐกว่าคนดำคนดำไม่ประเสริฐกับคนขาวที่จะประเสริฐซึ่งกันและกันคือความยำเกรงและในเมื่อเราเป็นคนที่มีฐานะจะข่มเหงคนที่ต่ำต้อยที่หาเช้ากินค่ำและเป็นคนดีหรือดูถูกเขาได้ไหมคำตอบคือไม่ ก็อัลลอฮ์บอกตะกี้ไง ผมบอกให้พี่น้องฟัง นะฉะนั้นใคร ที่เป็นศัตรูกับวาลีกับคนรักของอัลลอฮ์ ฉันประกาศสงครามกับเขาแน่นอน วะมาตะกรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมัฟตะรตุฮูอะลัย พี่น้องครับ ไม่มีสิ่งใดที่บ่าวทำนะครับ เพื่อการแสดงออกถึงความใกล้ชิดต่อฉัน สักสิ่งหนึ่งเนี่ย นะที่จะเป็นที่รักยิ่งไปยังฉันยิ่งกว่าที่ฉันได้ฟัดดูให้เขากำหนดที่เขาและเขาก็ทำฟัดดูละหมาดฟัดดูซะกาตฟัดดูฮัจญ์ฟัดดูซิยามเขาทำหมดครับพี่น้อง ฉะนั้น วะมายะซาลุอับดียะตะกรบุอิลัยยะบินนาวาฟิน พี่น้องครับ บ่าวนั้นยังคงทำตัวใกล้ชิดไปอย่างฉันด้วยการปฏิบัติสิ่งที่เป็นนาวาฟินนี่ไง ผมถึงบอกแล้ว เมื่อละหมาดของเรา 100% ซะกาต 100% ทุกอย่าง 100% หมด เป็นไปไม่ได้ที่คนคนนั้นจะปฏิบัติแค่ฟัดดูอย่างเดียว ฟัดดูจะดึงเขาให้ทำในสิ่งที่เป็นสุนัตด้วย บวชวันจันทร์กับวันพฤหัสอายามุนเบตละหมาดดูฮาละหมาดกิยาลุมุนเลนละหมาดวิเตต ฮัตตาอุฮิบบุฮูเขาทำเรื่องของนาวาฟิน จนกระทั่งฉันเนี่ยรักเขา นี่คำดำรัสของอัลลอฮ์หะดีษกุซีครับพี่น้อง ฟะอิซาอะฮบับตุฮู กุนตุซัมอะฮุลลซียัสมะอูฮูบิ ในเมื่อว่าฉัน รักเขาเสียแล้วฉันก็จะเป็นหูให้เขาได้ยิน ให้เขาได้ฟัง จะเป็นตาให้เขามอง วะยะดะดะฮุลลตียะบติสุบิฮา จะเป็นมือให้เขาแผ่ไปในการทำซอดาเกาะห์ในการจ่ายซะกาต จะเป็นเท้าให้เขาเดินไปบนแผ่นดินไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดไปทำความดีกับพี่น้อง วะละอินซะอาละนี ถ้าเขาขออะไรฉัน ละอุติยันนะฮูแน่นอนเหลือเกิน1,000,000%ฉันก็จะให้เขา วะละอินวะอินิสตาอาซานีลาอีซันนะฮู ถ้าเขาขอความคุ้มครองต่อฉันฉันก็จะให้การคุ้มครองเขาครับพี่น้องนี่ใครครับ นี่เป็นหะดีษกุรซี ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกให้กับบ่าวของพระองค์ได้รู้ นะครับในเมื่อเราทำฟัดดูอย่างเดียวแล้วเป็นไปไม่ได้ถ้าฟัดดูมา1,000,000%แล้วเราจะไม่ทำสุนัตเป็นไปไม่ได้ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.